สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว แฟนคลับกานต์วิภากรยุตัดแม่ลูกเสือและกวาง ฉะเห็นผู้หญิงดีกว่าแม่แท้ๆ แฟนคลับกานต์วิภากรทนไม่ไหว เห็นเสือและกวางร้องศาลขอแม่ห้ามเข้าใกล้ ลั่นตัดแม่ลูกไปเลย เห็นผู้หญิงดีกว่าแม่แท้ๆ คนใดทำให้แม่น้ำตาตกตายไปก็เปรตปากเท่ารูเข็ม ภายหลังจากที่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสือ เสฏกานต์พร้อมด้วยน้องสาว กวางกรกวี ลูกของเสกโลโซและกานต์วิภากร ได้เดินทางมาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง พร้อมกับทนายเพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครองสวัสดิภาพของทั้งสองคนจากผู้เป็นแม่ โดยขอห้ามไม่ให้เข้าใกล้กว่า ห้า เมตร ห้ามทำร้ายร่างกายและจิตใจ ห้ามข่มขู่คุกคาม และขอให้ส่งตัวไปตรวจทางจิตเวช ทั้งนี้เมื่อเข้าไปดูที่อินสตาแกรมของกานต์วิภากรพบว่าได้มีการโพสต์คลิปตัวเองแบบมืดๆ ไม่มีเสียงใดๆ แต่มีข้อความระบุว่าความในใจจากแม่ โดยมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจมากมาย บางก็เตือนให้ปล่อยลูกไปเป็นอิสระ ขณะเดียวกันก็ได้มีบางคอมเมนต์เข้ามายุยงว่าเห็นผู้หญิงดีกว่าแม่ก็ตัดแม่ลูกไปเลย แม่ก็คือแม่ จะดีจะร้ายก็แม่ แฟนถ้าเลิกกันไปก็กลายเป็นคนอื่นคนไกล แต่แม่เลิกได้เหรอ แม่จะดีจะชั่วก็คือแม่ คนใดทำให้แม่น้ำตาตก ตายไปก็เปรต ปากเท่ารูเข็ม ชีวิตทำอะไรไม่เจริญ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้บ้างคะ แสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยหรือทักทายกับเราได้ สำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ